พอผลเลือดออกแล้วค่อยมาเจอคุณหมอที่โรงพยาบาลน่าน
อืม
ค่ะ
สองเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ประมาณสักเก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ยครับพี่ว่ามันก็สะดวกดี คือ
สะดวก
อืม
บางทีไม่ต้องไปรอนานๆไง
ครับ
อืม
แต่บางคนบอกโอ้เช้าจนกระทั่งเที่ยง
เนาะ
บางคนมาตีสี่นะ
ใช่
อืมนั่นสิ
ตา
มารับคิว
ตายายอ้นก็ตี ห้า หก โมงคุณยายเตือนใจก็
<coughs> ใช่ไหมครับ
ห้า หก ก็ตีห้า
ใช่
หก โมง
เพราะว่าต้องงดข้าวงดน้ำ
อืม
สเฉพาะบางเคสที่สมมติว่าจะไปเจาะเลือดเนาะ
ใช่ อืมพี่ยอดก็งด
ต้องงดแบบเนี้ย
ก็งดก็คืองดงดอาหารหลังสองทุ่มอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็กำหนดเอาไว้เนาะว่าเขาน่าจะเป็นกลุ่มเฉพาะคือแบบกลุ่มในของของของเขตเทศบาลเมืองน่านน่ะก็คือจะไปใช้บริการตรงนู้น
อืม ค่ะ ค่ะ อื
อืม ก็คือเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งให้ไปเจาะเลือดอย่างเงี้ยนะครับ
ม ค่ะ
แล้วก็หลังจากเจาะเลือดเสร็จเนี่ยก็ก็กลับบ้านไปไปทานอาหารไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอคุณหมอประมาณเก้าโมง
อืม
อืมพี่ออสก็ไปทำธุระก่อนนะพี่ออสไปเจาะเลือดเสร็จแล้วก็โตเตะกลับมาทำงานด้วยที่
ค่ะ
<laughs> กลับมาออฟฟิศด้วยมานั่งทำงานมานั่งเคลียร์งานที่นี่ออฟฟิศแล้วก็ก็ไปประมาณสักสิบสิบโมงเกือบเกือบสิบโมงอะไปก็ไปเจอคุณหมอ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็พอเห็นเอ้ยเขาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์แบบเมื่อก่อนมันสามร้อยสามสิบเจ็ดนะถ้าพี่จำตัวเลขไม่ผิดนะแต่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 ตอนนี้ไม่เป็นไรเอาเอาตัวเลขปัจจุบันดีกว่าสามร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ครับที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองหรือว่าโรงพยาบาลน่านสองเนี่ยใครที่สนใจจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิดสี่สายพันธุ์ นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเป็นแบบร่วมจ่ายคืออันนี้คือต้องจ่ายเอง
ค่ะ
ครับ
ต้องจ่ายเองอย่างเราอย่างเงี้ยคือไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงไงไม่ใช่แบบคนที่เป็นโรคเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ
อืม แบบนั้นเขาก็จะ
อันนี้เขาให้ฟรี
ให้ฟรี
แต่อย่างเราอย่างเงี้ยคุณสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยหรือเด็กๆอย่างเงี้ยนะครับหรือบางทีเป็นครอบครัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะไปฉีดป้องกันไข้หวัดใหญ่ ก็สามร้อยห้าสิบบาท
อืม
ตอนแรกนึกว่าเขาฉีดเลยบอกโอ้ไม่ค่ะเขาฉีดเดือนละหนึ่งครั้งน้องจี๊ด
ค่ะ
นะฮะใครที่อยากจะฉีดเนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม วันศุกร์ที่ยี่สิบหกกรกฎาคมก็หวังน่าจะเป็นวันศุกร์ ศุกร์ศุกร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือน
อืม
น่าจะประมาณนั้นถ้าพี่ยศจำไม่ผิดนะฮะก็คือวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยก็สามารถที่จะไปฉีดกันได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เก้าโมงเช้าจะถึงบ่ายสาม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทแบบเหมาจ่าย
อืม
ร่วมจ่ายเอาเนาะสิงหาคมก็วันที่วันที่สิบหกสิงหาอย่างเงี้ยครับพูดไม่นะ มันมีหลายวันด้วยแหละอ๋อวันอังคารวันตรงกับวันอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
ค่ะ
เนาะเพราะมันมันเหมือนกับเว้นเว้นเว้นไปสองสัปดาห์ ยี่สิบหกกรกฎาคมแล้วก็วันที่สิบ สิบหกสิงหาแล้วก็ สามสิบสิงหา
อืม
ประมาณกลางๆเดือนแล้วก็ท้ายเดือนอีกวันเราไม่รู้วันไหนสักอย่างอะไม่รู้อะนะฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับเข้าไปดูที่ที่ เอ่อ ที่
เพจของโรงพยาบาลน่านมีไหมคะ
น่าจะมีแหละพี่อ๊อดว่าแต่นี่เขาติดประกาศไว้ที่โรงพยาบาลน่านสองเออเดี๋ยวเราโพสต์ไว้ให้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราเดี๋ยวโพสต์ไว้ให้นะครับเพราะว่ามันไม่มีวันที่ที่ตายตัวไงน่าจะเป็นวันอังคารหรือวันอะไรสักอย่างนะพี่อ๊อดจำจำไม่ได้เมื่อเช้านะครับก็ไปถามดู
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแปะไว้ให้ที่เพจของเราดีกว่าเผื่อว่าใครที่สนใจ
ค่ะ
จะไปฉีดวัคซีน ไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์นะครับแต่ที่แน่ๆยี่สิบหกกรกฎาคมนี้สามารถที่จะไปฉีดได้เลยนะไปฉีดได้เลยเนาะ
ไปฉีดได้ ค่ะ
ครับ
เออ เออต้องต้องไปคุยกับคุณผู้ฟังไหมอะ
อา
มา
ไม่
มั
<laughs>
ต้อง
นรู้
รู้แล้วมันรู้
ไม่ต้อง
มีเซนส์
ไม่ต้องบอกเลยใครให้สัญญาณ
ตัดทิ้งดีไหม ตัดทิ้งดีไหมสายเนี้ยมาก่อน
ใครเนี่ย
ผิดกติกา
ใช่ผิดกติกา
เห็น เห็นวิชาญบอกจะแย่งยายแดงวันเนี้ย
บายบาย
เหรอฮะ
ค่ะ
สายนี้โมฆะ <chuckles>
อืมสายนี้บอกให้ได้ตัดทิ้งเลยมาก่อนมาก่อนยังไม่ได้ให้สัญญาณเลยมาละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
โอ้
คนสวย
อืม
เจ้าของหน่อไม้นี่เอง
อืม
อืม
<chuckles>
มาเลี้ยวมาใหญ่ข้าจะตัดสายขวางแล้ว
อืม
มาเร็วค่ะ
เออ
ประดันบ่ได้ไปอู้กันลูก
อืม อ
อ
อ๋อ
ื
า
ม
วิชาญว่าบ่ตันยายแดงแหมแล้ว
เออกะ
อืม
เออ
อืม
พอเปิ่นยังบ่ได้บอกว่าจะเปิดสายแต่โทรมาละไอ้นะฮู้
ปีฉันมากดโทรศัพท์จ้า
เออ
ดีอะเนาะ
โทรแล้ว
<chuckles>
ฮะ
ฮะพอเปิ่นว่าเปิ่นจะกำลังจะเปิดสายโทรมาเลยเนาะ
เออดี
เปิ่นมันแม่อยู่ดีแล้ว
อา
แม้
แม้นี่ <chuckles>
เออแน่ฮะแล้วมันก็ ว่าเปิดสายไปที่โทรมาปั๊บเลยนะ
เออ โทรปั๊บว่าปุ๊บโทรปั๊บ
เออ
เออ
ตึงเน็ตแต่แล้ว
เออดีก็ดีก็ดีก็
ดีกะมีการเนาะเฝ้าโทรศัพท์มันเนาะ
อืม เออ
อืม
ฮะ
มีการเนาะเฝ้าโทรศัพท์เนาะ
มันบ่มีการอย่างนุพอโทรศัพท์ทุกวันฟังเพลงทุกคืนเลย
เออ เอออืมอืมอืมดีละ
อา
วันค่ำอ่ะฐานี้นี่นะบ่ต้องปิดเลยเมื่อคืนก็ฟังอยู่
นั่นแหละ
อา
เออ เมื่อวันก็ฟังอยู่
จ้ะคืนมากะค่ายไปหามาสิหมอกมาสิหมอกยกค่ายมาสบท
อาน่ะ ๆว่าว่าบ่ฟังตี้
ว่าแล้ว
เออนั่นแหละแล้วก็ว่า
อื่น
ฟังฟังฟังน้อง
ฟังหมดคืน
เออ
เดชน้องเดชกับน้องกันอย่างก็สองคนแน่
อืมจุนี่
อืม
อา ที่ว่า อสมท ตอนกลางคืนน่ะนะ
เออสบทสบคืนตีสองตีสามตีสี่เดชจัดรายการ
อื ม อืม
แล้วหลับตอนไหนนี่
ว่า
อืมอืม
สบทนะ
<chuckles>
สมทเนี่ยอ๋อสมทนี่เนาะ
มันอยู่มันมันไปจัดอยู่ไหนวะเจียงใหม่เจียงไฮ้บ่ฮู้นี่
<chuckles> อยู่กรุงเทพปุ้น
เออ
เออ
จะฝากหน่อไว้ให้ก็อัน
ว่าตกมันจัดเพลงเหมาะเถอะ
เออ
ถูกใจมันก็เอาหนอสักโลงเนาะ
ไม่ไม่
เออกันอยู่ใกล้จะเอานอไปกิน
ไม่ยังบ่โทรไปหรอ
ฮะ
ไม่ยังบ่โทรไปหรอ
มันมีเบอร์เนี่ยไปเอา
กันบ่บอกเอ๊ะ
บอก
บดีโทรมา
บอกบอกเบอร์
อสมทนานนะ
อืม
ให้เดี๋ยวสบทก่อนเนาะ
ตีสามตีสี่
เออตีสามตีสี่โทรมาก็ได้ดูสั่งดอนครับโทรศัพท์นั่น
เออ <chuckles>
<laughs>
อุ้ย ๆ ไผโทรมานั่น ไผโทรมานั่นนี่ <chuckles>
แต่ยังเหมือนยายแดงนี่เนาะเอ
เออโทรมาตีสี่ตี
เออ
อ
สามก็ได้ด้วยสั่งดอนครับ
อืม
ตีสามจะไป
โทรศัพท์นี่
<chuckles>
ตายกับไปโทรไปหาเขาย้ำเดี๋ยวโดน
<chuckles>
เปิ้นจะด่าหัวเนาะ
แต่ว่าอันเดี๋ยวจะร้องเพลงอันนี้ให้ได้ก่อนนี่กำจันก่อน
ร้องเพลงเนี่ย
สักสองสามบทไปไหน
เออขอร้องเพลง
เออ
อ๋อขอร้อง
เองมาดิ
อ๋อ
เพลงเออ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 ว่ามากะว่ามากะ
อ่ะว่ามาร้องเลย
สามหัวใจเนี่ย
เออเออเออ
อ่าอ่าอ่า
ๆอาเอาเริ่ม
เออเออ
อ่า
ได้อ้าว
เออเออเอาก็
ถ้าร้องบ่ถูกจะโดนปั๊บนะ
เออปั๊บห้าร้อยบ่ก็
เออห้าร้อยใส่แอปเข้ามา
เออ ถูกใจ
เออจะลอกแล้วนะ
เอาใส่แอปเอาใส่แอปเข้าน้อยมานะห้าร้อยนะ
อ่ะร้องเลยร้องเลย
จ้า
เออเออเออถ้าท่องพิษกันเตอะ
จะจ้ะ
เออ
เออร้องเลย
<chuckles>
เออ กราบแล้วไม่ขอละใครฝ่ายปลองคิดทองเป็นคู่
เออพิษละเหรอ
ทุกวันแม่อยู่น้ำตากล้ำกลืนตกไห
อ่
อืม
น
อืม
า
ดีก่อนดีก่อน
<laughs>
ก็เล่าให้เจ้ากันกะไปถาม
โอนใครหัว
พอเจอเสมอ
มีพากย์ถามกันเปล่า
ทีวีเด้งไปเสียทีไม่มีกรรมเวร
<chuckles>
อืม
คนเดียวที่สามหัวใจครอบครองคิดทองไม่มี
อืม
เพราะเบื่อเลือดหญิงเป็นคนอะไร
เออ
ขาดความโสมมสังคมลุกใหม่
อืม
เลี้ยวหาหัวใจแน่นอนไม่ม
เอ
อ่
เออ
ี
มีลูกคอพร้อม
ามีลูกคอ
โอ้อย่า
อ
เห็นน้อยหนึ่ง
พานโลก
โอ้ยบ่จบ
เออ
มาร
เออจบเตีย
จบเตี่ย
กระจน ต้องทนมีบาป
อืม
ลากันแล้วจากมากันเหมือนตายนายนี
อื้ม
เกิดมาวิมานตั้งแต่เป็นทีวี
<laughs>
แม่
แม่
ไปหาทีวี
ไป
ให้ละ
นะ
เสียทีไม่มีกรรมเวรดีก็ไปเอา
อืม อืม
เอ
เอ
ดีก็
เออ
อ เอาพัก พักหายใจก่อนแม่
อ
พักหายใจ ก่อน <chuckles>
แม่วีดาว่ายายแดงร้องม่วน
เออ
ไฟไฟว่าซ้อเหมาะกว่า
อืม
เออแม่นนะซ้อเหมาะกว่าจะเป็นมันร้องแหมเด้อเพลงจะนี่นะ
บอกก็บอกก็ชอบบอกก็อัน
ร้องบ่ถูกบ่ทิมค่าถึงให้
ก็ข้าก็ข้าก็ใครได้ข้าก็ใครลองทุกประจังทุกประจัง
ให้ เออค่าขายให้ครึ่งตังค์ปุ่นน่ะร้องเพลงจะนี่นะเออ
อืมนะขอ ขอให้ได้ร้องนะ
เดี๋ยวจะให้นี่โล
ดีแล้วบ้านมันจะโดน มันจะโดนบล็อก
ลิขสิทธิ์น่ะ
อา
จะโดนลิขสิทธิ์แม่นละเปิ้น
แม่น
เดี๋ยวจะให้โล
เปิ้นกัว
มัน
ถ้าตรง
เปิ้นกัว
จะให้
บ่ได้เนาะ
เปิ้นกัว
ยายแดงจะให้น่ะ
เปิ้นกัวโดนลิขสิทธิ์
อ๋อย
ขอเชิญพี่น้องไปแอว
เป็น เออ
แก้ตัว
ด้วยกันดอย
อ่ะ
เออ
เสมอดาวมันบ่ใจของ
<chuckles>
เออ
ไก่ ตัวอีไหนเนอน้องไทยจะไปเตะไปแอวด้วยน้องเนาสามคน ด้วยกันเหมือนเดิม มาปะกันแล้วจึงบ่หนีไปไหนดอยเสมอดาวเนอเนอน้องเนาไปปลูกต้นไม้ด้วยกันเนอเนอพี่น้อง
อืม
ขอเชิญพี่น้องไปกันนักนักหลายหลายไปช่วยกันบ่ไปสักเล็กสักหน่อย ดีกว่าไปอัด
ดีกะ
ดีกะดีกะ
<laughs>
ไฟไฟว่าอันนี้กาเอว่ะ
เออ
เอออันนี้มาดีเนาะ
เออ
เออมา
เออ
เออ
ขอเชิญเจ้านายไปแอวด้วยแม่เจ้า
นั่น
เจิดไฟฟ้าตัว
ตัวข้าเจ้าก็จะไปเหมือนเดิม
จวดไฟฟ้าตัว
ขอเชิญน้องไฟไปแอวด้วยแม่ด้วยกันปีวิสานแถมกำอยู่ที่ไหนดอเจ้าไปแอวดอยเสมอดาวด้วยกันแต่เรา
อืม
เอ๊
อืมเออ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 อีกา
เออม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 อวิชันว่าจะอี้เปิ้งขนาด
เอออีกาอีกาอีกา
อีกะจะว่าดอก
เออ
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 เออไปค่ะไปอีว่าไฟไฟว่ะ
<chuckles> ไปก็ไป <chuckles> พี่ไป
เออ
ไก่บ่จุน
อัน
เออ
ละขนคอแม่บ่
ถ้าเราบ่ได้
หันท่าน
ปุ๊แม่จะถามอายุก็ลูกได้กี่ปีจะมาถามสาวตีก็ถามยังบ่เสียง
บ่ได้จ้อยหลายติด อืม
ถ้าพี่เป็นอุ้มเมียงน้องจะเป็นเบาหลีพอกันเนาะพี่อ้อนเนาะ
เอออีทล่ะ
เอออิดล่ะ
<chuckles> หายใจบ่
เอ
ก็จะไปเต้
ตันเลย
อ
ละนี่ฮู้ก็
เออเหมาะ
จะไปตีห้าเราจะไปหาแล้ว
<laughs> เออ เออเออกลัวมันไปละอีนะ
อืม
จ้ากลัวเบิ่นไปละเออพี่อ้อนมีหมวกซุกก็
ละ ฮะ ฮะ
จะเอาหวงมาฮื้อกะ
เอาหมวกไปมีก็มีก็มีซุกกันก็หมวกมี
ไม่ยายจะเอาหมวกอย่างมาเฮ้อไม่จะเอาหมวก
ห้าหกใบกันไม่ใหญ่อย่าไปฮื้อเนี่ย
ไม่ ไม่ยายจะเอาหมวกนั่นก็หมวกสารกะ
มันบานนะ
หมวกสารเนี่ยพี่พี่
หมวกฟางกะ
ฮะ
อ้อนหมวกใบใหญ่น้อยนะ
อืมอืมเมาะเมาะเมาะ
อืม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 
จะเอาไปฮื้อสามใบนะสามคนนะสามใบเถา
อืม
เออ เออเออเออ
มันก็
แล้วแต่
จ้ะ
แล้วก็แม่ใหญ่ก็จะเอาไปใบ
อ่า
เออ
โอ้ใส่เป็นหมวกคู่กะ
หมวก เออหมวกคู่
<laughs>
เนื้อคู่กันแล้วก็ยังไม่แก้วขึ้นไปได้
นั่น
อีแด
เออ เออฮะช่าง
แต่แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เออ
เออ
อย่าเพิ่งไปออดใบ
<laughs>
ใบเนี่ยน้องอ้นใบแล้วแม่ใหญ่เอาไปใบเนาะ
เออ เออเออช่างดอนด้วยบ่
จ้ะ
พี่ดอนชอบใจเนี่ย
ฮื้อกะ
ฮะ
เออเอาฮื้อช่างดอนเนี่ยใบ
ช่างดอนเนาะ
จังดอนบ่เอาก็เปิ่นเปิ่นเลยยังกัดแข็ง
ได้ก็
<chuckles>
การเจ๊แข็ง
ไอ้อย่างการเย้แข็งไอ้อย่าง
อันนั้นมาช่างดอช่างโอ
โอ้
เออ
เออช่างโอ้ช่างโอ้ช่างโอ้
เออ
เออ
นี่นี่
พอกันกาจะไปว่าจะไปปาก
เออ <chuckles>
เจ๊แขกว่ากำลังจะรับปะยายแดงซอม่วนขนาดอีว่ะ
ไปก็ เอ๊ะ
อืม
เจ๊แขก
ไปก็
เจ๊แขกเจ๊แขก
โอ้
อ๋อไม่ใช่เจ๊แขกเป็นอยู่บายพาดปุ่น
หมนแต่หมนตักหมนนักบนลายเหมือหมนลูกปอใจหมนได้
ฟังก่อน
อ่า
หมนเอาแต่น้อน้องเรา
ฟังฟังก่อนฟังก่อนไม่ใช่เจ๊แขกเป็นอยู่บายพาดอันจวนอย่าจันไปแอลก็ได้
เองเด้อ ฮะฮะ กะ
เออ
ล้านเปิ้นหั่น
อืม
เออ
ล้านจะนั่นจะไม่ใหญ่สอบน่ะ
เออนั่นน่ะ
เออลั่นใบพัดจ้ะ
เออ เออเออเออเวลา
เออ
อืม
หมดแล้วนะแหนไปแล้วเด้อ
จ้าจ้าขอบคุณหลายเนี่ยจ้า
เจ้าเจ้า
ครับผม
เจ้
เจ้าเจ้าเจ้า
สวัสดีครับ
า